เนี่ยพวกที่ไปฝึกสติฝึกสมาธิเนี่ย สิ่งที่มันจะได้คือความว่าง นะความนิ่งเฉย แล้ว มันจะไม่เห็นการทำงานตรงนี้ใช่ไหม มันจะเข้าไปรู้สึกอยู่ข้างใน ที่มันได้ความว่างความนิ่งเฉยมันจะไม่เห็นไตรลักษณ์ที่แท้จริง
ต่อ ต่อยังไม่ถึงไตรลักษณ์หรอกอาจารย์ต่อให้มันมีสมาธิแม้กระทั่งตอนที่มีกระทบนะที่มันบอกในตำรา
อืม
มีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่แต่มึงไม่เป็นปัญญาขึ้นมาไงมันเลย
อืม อืม ถูก
ไม่เข้าใจว่าอะไรวะ
ใช่มันเลยไม่เป็นมรรคแหละก็เลยไม่เกิดปัญญาที่แท้จริงมันไม่เป็นปัญญาอย่างที่อาจารย์อุดมพูดอ่ะเพราะแต่ว่าพอมันไปจับเชือกหรือไปฝึกสติรู้ตัวทั่วพร้อมอ่ะมันจะได้แค่ความว่างความนิ่งเฉยไง
เออ เออ
แล้วมันไม่เห็นตัวการเกิดขึ้นของจิตมโนวิญญาณอวิชมันทำลายวิชาไม่ได้มันไม่เป็นปัญญาพอไม่เป็นปัญญามันได้แค่นั้นอ่ะ มันก็เลยต้องรักษาตัวว่างตัวเฉยไว้
เราก็คิดว่าตรงนั้นมันใช่
ที่หลงกันอยู่นะ ต่อให้พวกไปฟังธรรมะแล้วรู้อย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่เกิดปัญญาที่แท้จริงใช่ไหมมันก็จะไปรู้สุดๆของความรู้ก็คือความว่างอีก
ค่ะ
ความสุดของความคิดก็คือความว่างใช่ไหมความนิ่งเฉย
มันถึงไม่เป็นอุเบกขาที่มันบอกว่าวางแต่วางอะไรก็วางเฉยไงก็เฉยก็มีวางเฉยก็อยู่กูอยู่กันอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไร
มันก็วางของมันอยู่แล้วตัวเบียขามันไม่หายไปไหน
เออก็อยู่กันอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วไม่ต้องไปทำอะไรใช่ไหมตัวคิดก็มีตัวปรุงก็มีทุกอย่างอ่ะ
เออ
อารมณ์พอใจไม่พอใจมีทุกอย่าง มันถึงหลงกันอยู่ไง ไอ้พวกฟังก็มโนไปจนถึงความว่างใช่ไหมฟังไปโอ้พอมันคิดมันรู้มันโอ้มันไม่มีอะไรจนไปมโนไปถึงความว่างจนมองเข้าไปตรงนั้นอ่ะไปสร้างสัญญาตรงนั้นไว้อ่ะพอไม่มีอะไรสัญญาก็จำได้ว่าพอมันไม่มีอะไรให้คิดได้ปรุงมันก็ว่างนี่หว่าหลงอีก
แล้วยิ่งไปได้ยินได้ฟังด้วยนะว่าแบบเขาแบบคนที่แบบทะลุธรรมแล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
อืม
มันกลับลงมาเป็นสมมุติแล้วแบบเอาก็ใช้เละเทะเลยคราวเนี้ยยุ่งอีก
ใช่ ใช่ เห็นความนิ่งเฉยอะไรกระทบก็จับตัวนิ่งเฉยไว้ตัวว่างไว้เพ่งก็ตัวว่างหลงกันหมดอีก ก็ปฏิเสธความคิดอารมณ์ไง
ค่ะ
ปฏิเสธโลกไง ปฏิเสธคนนั้นคนนี้ไปปรุงแต่งไว้ยังไม่เห็นนั่นน่ะว่าตัวเองปรุงเอ้ยคนนี้ทำไมใช้ชีวิตอยู่ทางโลกทำไมอย่างผมอะพวกนี้มันถึงไม่เข้าใจผมไง
ใช่
มันมองไม่ออกบอกว่าเนี่ยอาจารย์วิทย์โอ้ยพูดอะไรไม่รู้ยังเอาธรรมะมาหากินยังพูดเอ้ยมรรคอริยมรรคมีองค์แปดที่ผมบอกใช่ไหม ผมประกาศตัวเลยใช่ไหมว่าผมสอนธรรมะเลี้ยงชีพใช่ไหมกติกามีหมดใช่ไหมสุจริตไหมแบบเนี้ย
ใช่
ค่ะ
เห็นถูกคิดถูกพูดถูกใช่ไหมไม่มีหมกเม็ดไม่มีหลอกลวงไม่มีลับๆล่อๆ
รับรอ
เจาะจงเจาะแจ้งเลยประกาศเลย
มีเล่ห์เลยมี
ไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยม
ที่จะจุด
ไม่เอาบุญมาล่อใครสวรรค์มาล่อใคร
ค่ะ
นี่คือความจริง แล้วการสอนธรรมะเลี้ยงชีพมันผิดตรงไหนอ่ะ นึกออกไหมฮะ
ค่ะใช่
พวกคุณอะไม่กล้าว่าพวกมึงอะยังไม่ดับอวิชชาไม่ได้ไงยังกลัวอยู่ไงกลัวจะบาปกลัวจะตกนรกแล้วก็อ้างพุทธเจ้า ไปยกว่าพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีแต่เมตตามีแต่สอน นั่นแหละ มึงเกิดทันหรือไงพุทธเจ้าอาจจะคิดหัวละ3 ล้านก็ได้สมัยก่อนนะ มโนกันเองไม่มีใครเกิดทันเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าไปเชื่อในสิ่งที่ยังที่ตัวเองเกิดไม่ทันไม่ได้เห็นด้วยตาใช่ไหมแค่ได้ยินมา อืม
ไม่บอกว่าอาจารย์ทำหาอะไรนะสอนธรรมะเลี้ยงชีพ
อืม
ไม่โอเค
อืม
แต่พวกมึงแม่งเวลาไปซื้อพระเช่าพระหรือว่าแม่งเวลามึงเอาตังค์ไปให้เขามึงพวกมึงก็ต้องการ
อืม
ไปเป็นเออเออเออ
สิ่งแลกเปลี่ยนของ
เออ
แม่ง
กับโอเคกับสิ่งนั้น
เออ
แบบที่เขาหลอกลวงอ่ะที่เขาไม่พูดตรงๆอ่ะ
ค่ะ ใช่เขาพูดตรงๆใช่เขาใช้เล่ห์เหลี่ยม
เออใช้เล่ห์เหลี่ยมอ่ะ แต่อาจารย์อ่ะเล่ห์เหลี่ยมแบบพูดตรงๆเลยไม่ชอบ
เขาอ้อมเขาอ้อมเขาอ้อมชอบเขาอ้อม
เออ
คือแบบโจรหน้าตาดีใส่สูทชอบ
เออ
แต่พระเอกแม่งหน้าตาต้นตีนแบบคือแบบไอ้เหี้ยแม่งแบบไอ้ห่าเอ้ยแม่งมองกูเป็นผู้ร้ายไงวะไอ้เหี้ย
เออ เออ
ถ้าเราพูดอะไรหน้าต้องตีน
บ้าแล้วแม่ง
ผมถึงบอกไงนักปฏิบัติธรรมพวกนึงอ่ะ
เออแก
พวกไปทำสมาธิอะไรใช่ไหม
สงบเสงี่ยมค่ะ
เออแล้วก็ไปตัวได้ความว่างกันหมดอ่ะ ที่สุดของการฝึกสติฝึกสมาธิรู้ตัวทุกว่ามันไม่ไปตามความคิดใช่ไหมมันก็จะได้ความว่าง ความว่าง ใสๆอะไรของมันอ่ะแล้วแต่มโนมันจะปรุงไปอ่ะ คือมันไม่เข้าสู่เส้นทางอริยมรรคมรรคญาณที่เห็นน่ะเห็นที่เกิดญาณขึ้นมาโดยธรรมชาติอ่ะ พวกนี้มันจึงถึงมีจุดต่อมแห่งผู้รู้ไง เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไปทำมันไปสร้างตัวรู้ขึ้นมาว่าเนี่ยอยู่กับเชือกอยู่กับอะไรรู้อยู่กับเชือกอย่างเงี้ยทีเนี้ยพอสภาพรู้นั้นพอรู้อยู่มากๆหรือรู้ก็อยู่กับลมหายใจมันจะเกิดสภาพความว่างอันนึงขึ้นมานึกออกไหมฮะทีเนี้ยมันจะไม่เห็นอารมณ์มันแค่รับรู้แล้วมันก็ทิ้ง เออมันแค่รู้อารมณ์แล้วมันก็ทิ้งเข้าความว่างทิ้งเข้าความว่างมันจะยึดตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้ง
คือไอ้อย่างเงี้ยมันอธิบายมาจนขนาดนี้นะมันพูดได้ว่าไอ้อย่างเจอผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้นะ
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยแล้วมึงจะไปทำลายไงก็มึงทำผู้รู้ให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาเอง
ใช่
แล้วจะเอาอะไรไปทำล่ะ
ใช่มันไม่มีผู้รู้ตั้งแต่แรกไงมึงเชื่อกันไปอ่ะ
เออ
เออแล้วมันก็ไปทำสร้างผู้รู้ขึ้นมาใช่ไหม
เออ
ผู้รู้ผู้ฝึกดูลมหายใจผู้รู้ธรรมมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออผู้เข้าใจธรรมะอย่างเงี้ยมึงสร้างตัวตนขึ้นมาทั้งหมดอ่ะวิชาน่ะ
คือมันยิ่งเก่งพอมันยิ่งเก่งถ้ามันไม่เจอคนที่แบบชี้ทางได้ไม่เจอพระพุทธเจ้าไม่เจออาจารย์เนี้ย
อืม
มันไม่มีทางทำลายได้เพราะมึงสร้างมึงขึ้นมาเอง
ใช่ ก็เหมือนไอ้ แก๊งไอ้ธีระใช่ไหมไปสร้างความจำชนิดนี้ขึ้นมาใช่ไหมสร้างความรู้ขึ้นมาแล้วก็ไปเกิดความรู้อย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ไปตรงไหนไปแค่จิตบ้างจิตใสๆใช่ไหมตรงนั้นแหละคือที่สุดบอกว่าไม่มีอะไร
เออ
แล้วก็รู้อยู่ตรงเนี้ยอ๋อเนี่ย
ไม่ แล้วพวกเคี้ยนี่ส้นตีน
ไอ้ธาตุรู้เออ
เออไม่พวกเคี้ยนี่ส้นตีนนะ
อืม
ถ้ามันเป็นพระมันท่องอยู่ทุกวันน่ะ
เออ
อุปทานขันธ์คือตัวทุกข์แล้วมึงไปยึดขันธ์ทำที่อะไรก็มึงเอาไปจำเอาไปรู้เอาไปคิดอยู่นั่นน่ะไอ้บ้า
เออ
เป็นยาอ่อน
เออก็เกิดอุปทานอยู่นั่นแหละ
เออก็เกิดอุปทาน
ยิ่งรู้มากก็ยิ่งมีอุปทานมากก็ไปสร้างผู้รู้ขึ้นมาไง
แล้วท่องทำสักกระเบือส้นตีนอะไรของแม่ง
เออ
อืม
จริงๆแล้วมันรู้คำว่ารู้เนี่ยมันรู้ตามธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมแต่เธอไปสร้างเพราะอวิชชาไงพาเธอไปสร้างผู้รู้ขึ้นมาอีกในธรรมไง เออมันก็เลยป้ายกันหมดมันไม่เป็นธรรมชาติที่มันรับรู้อยู่แล้วใช่ไหม โดยปกติเพราะไม่มีผู้มีปัญญามาชี้เห็นว่ามึงอยู่ข้างในกันหมดเลยเพราะมึงไปมโนขึ้นมาความรู้ทั้งหมดอ่ะ เออต่อให้ไปฝึกสติฝึกสมาธิใช่ไหม เดินจงกรมเลยมันก็ได้แค่ความว่าง มันก็มีผู้รู้อยู่อ่ะผู้รู้ความว่างนั้นอยู่ มันถึงบอกว่าตรงนั้นเป็นใช่ใช่ไหมเป็นเที่ยง
เออ
ใครว่าวันนั้นผมดู
อืม
มันมีสิ่งหนึ่งที่เที่ยงไม่เกิดไม่ดับ
เออ
เที่ยง
อ่ะก็เป็นอัตตาเลยไง
อ้าวก็เป็นอัตตาไหมล่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเธอยังเชื่ออยู่มีความเชื่อเธอก็ยังยึดมั่นถือมั่นใช่ไหม ใครว่าวันนั้นหลวงตาณรงค์ศักดิ์แกเขียนเนี่ยผมดูไอ้
ไม่งั้นมันจะไม่มีคำว่าอมตะธาตุอมตะธรรมหา
เออใช่
ใช่ใช่เนี่ยพวกนี้เชื่อ
อะไรของเขาเลยว่า ยาอ่อน
เขาจะลบล้างคำว่า
เลยเชื่อว่ามีอมตะธาตุ
อนัตตาเขาบอกว่าที่สุดแห่งธรรมจะไม่ใช่อนัตตาจะเป็นอัตตาที่เป็นมั่นคงแข็งแรง
นั่นแหละคือความเชื่อ
ค่ะ
แสดงว่าตรงนั้นเที่ยง
ค่ะ
นั่นแหละพุทธเจ้าบอกไม่เที่ยงมันเป็นอนัตตาพวกนี้ก็เลยสอนตรงกันข้ามหมดเลย
ไอ อันนั้นแล้วมันโยงอันนั้นโยงกับที่วันก่อนอาจารย์เอามาให้ดูนะไออัตมันบ้าอะไรที่แม่มึงกลับไปกองกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ถูก
ชิบหาย
ที่พระเจ้าบอกว่ามันไปติดแงกกันอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
ค่ะใช่
ออกจากความเป็นตัวตนละเอียดไม่ได้ความยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นน่ะแล้วก็
เออ
ผมเห็นในคลิปของหลวงตาณรงค์ศักดิ์ไง
อืม
มันมีสิ่งหนึ่งที่เหนือ ไม่เกิดไม่ดับอ่ะ
นั่นแหละ
แก นิพพานอะไรของแกน่ะ
ต่อให้มึงปรุงแต่งไปอย่างนั้นถ้ามึงปรุงแต่งอย่างนั้นไม่ได้มึงก็ไม่ต้องปรุงแต่งมึงก็ไม่ต้องพูด
ใช่ ใช่มันทำให้คนหลงไง
เขา เขาเชื่อไงเขาก็อยากบอกคนไง
เขาคิดว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เหนืออนัตตาไอ
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อนัตตาขึ้นไปใช่ไหมมันเที่ยงไง
เขาเชื่อ
อาจจะเรียกอาจจะคิดว่าตรงนั้นเป็นนิพพานหรือเป็นจิตเดิมแท้หรือจิตบริสุทธิ์หรือ
ค่ะใช่
ไม่
ถ้าที่ไม่เกิดไม่ตายอ่ะ
อมตะธาตุ
แล้วมันถึงมีไอ้นี่ไงไอ้พระแม่องค์ธรรมหาอะไรที่แม่งคลอดพระพุทธเจ้าออกมาให้พวกมึงแล้วพระพุทธเจ้ากลับไปหาพระแม่องค์ธรรมมันนะก็แม่งไอ้เหี้ยองค์เดียวกันเลยอาตมันบ้าอะไรมึงอะไร
เออ เออ เออนั่นแหละ
คือมันหลงซ้อนหลงเนาะ
นั่นแหละ
เออ
หลงไปจนปรุงเรื่องราวไม่มีวันจบสิ้นไง
ใช่ใช่ ไม่มีสิ้นสรุปแล้ว
กลาย เป็นพระพุทธเจ้าเป็นลูกของพระแม่องค์ธรรม
ใช่ใช่พระพุทธเจ้าคืนไป
พระแม่องค์ธรรมเป็นคนคลอดลูกมาหมดเลยเว้ยหลงเว้ยหลาง
ค่ะ เออใช่ค่ะ
พระเยซูพระอะไรมันพูดออกมาหมดเลยไอ้ลัทธิตัวเนี้ย
เออ เออเออองค์ธรรม
อนุตตรธรรมเนี่ย
ใช่อนุตตรธรรมใช่องค์ธรรมไม่ให้ญ่
เว ยหลงเว้ยหลานหวงโปอะไรเนี่ยอยู่นี่หมดเลย
ค่ะ เป็นลูกเป็นลูกนี่หมดเลย
เต๋า ทุกไอ้ที่มาเผยแพร่
ทุกสำนักอะ ทั้งพราหมณ์ทั้งหา
พระโพธิสัตว์อ่ะ
เออเออเออ เท่ากับทั้งจักรวาลนี่เป็นลูกพระแม่องค์ธรรม
เห็นไหมล่ะมัน
ค่ะมันบ้าจริงนะหนู
นี่แหละมันเชื่อว่าไม่มีพระแม่องค์ธรรมอีก
ต้องถามว่าอาจารย์เป็นลูกของแม่องค์ธรรม
เป็นหลานเป็นหลานว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าเป็น
แล้ว บอก
มันก็หาว่าผมเนี่ย
หลาน
สมมติคนศรัทธาผมก็ว่าผมถูกส่งลงมาเกิดใช่ไหม
เออ
เออ
แต่กูบอกว่าพ่อแม่กู
เออ เออ
กับหญิงจีกันน่ะมันมีเหตุปัจจัยเพราะว่าแม่กูก็ไม่เป็นหมันพ่อกูก็ไม่เป็นหมัน
ใช่
ก็เลยเกิดการกระจึงขืยมีเหตุปัจจัยกูก็เลยเกิดมาเ
เออ
เออ
พราะอะไรเพราะกูก็มีอวิชชาครอบอยู่ตอนแรกอ่ะกูยังไม่พ้นจากการพ้นจากวัฏฏะสงสารตรงเนี้ย
นั่นแหละ
พอดีจังหวะที่พ่อกับแม่ไปกระจึงดื้อกันผมก็มีเหตุปัจจัยกับพ่อแม่ใช่ไหมมีกรรมร่วมกันก็เลยดึงมาเกิด
เออ
ไม่
แค่นั้นเอง
ไม่ อันนั้นมาคนธรรมดาแต่บังเอิญอาจารย์โด่งดังทางธรรมะเพราะฉะนั้นเป็นพระแม่องค์ธรรมส่งอาจารย์มาเกิด
เดี๋ยวกูจะเตะปากพระแม่องค์ธรรมเลยเนี่ย เออแล้วไอ้พ่อกับแม่ของพระแม่องค์ธรรมมันอยู่ไหนวะ เออ
แบ่งภาคอวตาร
<laughs>
แบ่งภาคอวตาร
เออไอ้แม่เย็ดพวกมึงเนี่ยปัญญาอ่อน
แม่ก็ เอาละเอาแม่ให้ราบคาบไปเลย
เออ
พอพอใครดังขึ้นมาก็เหมือนพญานาคอะค่ะพอใครดังใครรวยขึ้นมามันจะบอกคนมาติดตามเลยมาติดตามแล้วชวนไปบอกว่าเป็นลูกในชาตินั้นชาตินี้ขึ้นมาทันทีเลย
เออ เออ อุปทานเนี่ยมันเกิดตลอดเลยอวิชชาเป็น
ค่ะ
ไม่แล้ว
ตัวรั้งหมดเลย
มันตลกอ่ะ
อืม
ไอ้แก๊งหนึ่งก็ครอบไอ้แก๊งหนึ่ง
อืม
ไอ้แก๊งหนึ่งก็ไปครอบอีกแก๊งมันก็ครอบครอบครอบมาอยู่งั้นอ่ะ
เออ
อืม
วนแม่งกันอยู่งั้นอ่ะ
อืมเรียกวนลูปกันเต็มไปหมดเลย
เออ เออ
สำนักต่างๆเกิดขึ้นเต็มหมดเลยไม่มี เป็นสัมมาทิฏฐิสักคนแล้วไม่มีอริยมรรคเข้ามาทำลายความเหล่านี้เข้าไปดูอยู่ข้างในอ่ะมึงอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยมึงเห็นอะไรวะไอ้ห่าเอ้ยคนเรามันอยู่ในวัดป่ามันจะเห็นหมดแหละมโนมันไปได้หมดใช่ไหมท่องเที่ยว31ภพภูมิได้หมดเลย
ค่ะ
มึงจะเอาภูมิไหนที่มึงจำได้มันไปได้หมด มโนน่ะนี่ถ้า มีคนสมมุติว่ามีพญานาค30หัวแม่งมัน วาดภาพขึ้นมามโนมันไปได้อีกนะ
ไปอีกไปอีก
เออ
เฮ้ยคนปั้นบอกไอ้สัตว์มึงอย่ามาโนเยอะกูปั้นไม่ไหว
ตอนนี้ ตอนนี้ได้แค่เก้า ตอนนี้ได้แค่เก้าหัวเนาะ
นี่ถ้าสร้างตัวจุงจริงจังมันมโนไปอีกว่าตัวจุงจริงจังเป็นตัวยังไงมันออกมา ครอบงำได้อีกเลยนะเนี่ยอุปทานสร้างขึ้นมาได้หมดเลย
ตัวอะไรล่ะตัวกากอยตัวอะไรก็ยังมากันหมดแล้ว
เออ พอจิตมันว่างแล้วอะที่มันปฏิบัติไปถึงความว่างแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะมีตัวนี้แหละตัวสัญญาละเอียดปรากฏขึ้นมาเห็นนิมิตภาพเห็นนู่นเห็นนี่วิเศษไปหมดพวกเนี้ย
เต็มไปหมดแหละ เออ
เออ เพราะว่าในความว่างแล้วมันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออทีนี้เดี๋ยวมันตัวพอมันมีมาไปหลง
ค่ะ
พอมันปรากฏภาพนิมิตขึ้นมามันหลงหมดเลยพวกเนี้ยเพราะนอกจากความไม่มีแล้วมันก็จะเป็นสัญญาลอยขึ้นมาความจำได้หมายรู้อาสวะทั้งหมด
ไม่งั้นพระพุทธเจ้าตอนที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะ
อืม อืม
ไม่ใช่ตอนที่เป็นลูกศิษย์อุทกดาบสกับอาราลดาบสนะแต่ต้องวิ่งกลับไปบอกสองคนนั้นอีกทำไมว่าเฮียมึงไม่ใช่มึงไม่ใช่
อืม อืม
ก็แม่งก็เป็นเต็มตรงนั้นเต็มกันแล้วอ่ะ
ใช่
อืม
มันถึงไปกองที่อัตมันนั่นแหละสุดท้ายก็เข้าไปสู่หลักธรรมหมดเลย
เออ
ค่ะ
มันเชื่อไง
อืม
ปฏิบัติไปทั้งหลายก็ไม่ก็ไปเชื่อว่ามันมีสิ่งที่เที่ยงอยู่ไง
ใช่
เออ สิ่งที่เที่ยงอ่ะความเชื่อตรงนั้นความเชื่อว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เที่ยงที่เหนือเกิดเหนือตายที่พ้นที่อยู่เหนือการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมหรือนิพพานอะไรที่เป็นแบบว่าพ้นเกิดพ้นตายใช่ไหมไม่กลับมาเกิดอีกแล้วเป็น
บอกแล้ว ใช่ใช่ ค่ะ ลอยเด้งเด้งค่ะ
เมืองเมืองหนึ่ง เออหรือเป็นอมตะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละคืออัตตา มันย้อนแย้งกับพุทธเจ้าพุทธเจ้าสอนเรื่องอนัตตาพุทธเจ้าทำลายอัตตาทั้งหมดใช่ไหมความเชื่อความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดเพราะมันเป็นสังขารมึง
แล้วมันก็พูด
เออ
อย่างธรรมการมันก็บอกว่าเพราะว่ามันเขียนมาหลายรอบไงพระไตรปิฎกเขียนมาหลายรอบทีนี้ตรงนั้นเลยหายไปก็เป็นแค่อนัตตาแต่ที่จริงๆนะมันเป็นอัตตาพระพุทธเจ้าที่เป็นล้านล้านพระองค์นั่งอยู่นั่นเราต้องเอาข้าวไปบูชาเลยนะ
ใช่ เออก็มันเชื่อไง
ก็เขาชักจูงอะโจกเอาโจกเอาเงินคนเนาะ
ก็ผมบอกว่าเพราะมันเชื่อเพราะมันมีความจำ
ค่ะ
แล้วมันพอมันจำมันก็คิดมันปรุงต่อเป็นตัวเป็นตนได้เป็นอัตตาขึ้นมาได้ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
เออ เพราะมันจำได้ไง
อ่า
ถ้ามันไม่จำอะไรได้อะ
ค่ะ
มันมีอยู่สองอย่างไงถ้าไม่มีปัญญาก็เป็นบ้าไง
ใช่
พวกบ้าก็เลยจำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
เลื่อนเลือน
อืม
ถ้ามีปัญญาแค่นั้นแหละมันมีอยู่สองประเภท ถ้าจำอะไรไม่ได้มันเป็นปัญญาใช่ไหม
ค่ะ
ทีเนี้ยมันก็อาศัยความจำนี่แหละใช้มันไม่หลงความจำความคิด มันเลยเป็นมายาหมดเลยใช่ไหม
เอามาเล่าสู่คน
นี่ นั่นแหละมันถึงเนี่ยตรงเนี้ยแค่นั้นเองที่พระเจ้าท่านสอนแล้วมึงพลิกออกมามึงหลงอยู่ในวัฏฏะสงสารนั่นน่ะมึงมีความเชื่อมึงเชื่อว่ามันมีที่หนึ่งอ่ะที่พ้นจาก สูงสุดสุญญตา
ค่ะ
อนัตตาสุญญตาแต่พระเจ้าบอกว่า
ค่ะ
อุปทานขันธ์ใช่ไหมทำทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นใช่ไหม
อืม
ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นตถตามันเป็นเช่นนั้นเอง
อืม
อืม
เออ
หลวงพ่อพุทธทาสก็พูดยังไงไม่รู้สอนไอ้ ถ้าคนเห็นตามเดี๋ยวก็บอกสุญญตาเดี๋ยวก็บอกมันเป็นเช่นนั้นเอง ยังมีสุญญตาอีก ตถตามันเป็นเช่นนั้นมันก็คิดของมันไม่ล่ะมึงจะไปห้ามอะไร
ค่ะ
มันโกรธบางคนมาด่ามันก็โกรธมันมีเหตุปัจจัยพระเจ้าก็พูดรวมลงตรงเนี้ยแล้วมึงรักษาได้ไหมล่ะมึงปฏิเสธได้ไหมล่ะก็แค่นั้นเอง แต่มนุษย์มันไม่มันโง่เขลาไม่มีปัญญาไง มันจึงไปจำเอามาคิดวิเคราะห์ต่อเพราะฉะนั้น ผมต้องบอกไง มันต้องมีปัญญาก่อน สัญญา ใช่ไหมถ้าเราไม่มีการปัญญาก่อนสัญญาแม่ก็โง่เขลาอยู่งั้นแหละ
จำตามที่เขาบอก
ก็จำเชื่อในสิ่งที่ตัวเองจำมาคิด
งมงายแค่ไหนก็เชื่อ
ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนอยู่ตรงนั้น
งมงายแค่ไหนก็เชื่อ
จึงมีนู่นมีนี่ไปเรื่อยเปื่อย
ค่ะ
ขนาดอนัตตาแล้วไม่ใช่ตัวใช่ตนเอ๊ะยังจะมี อมตะธาตุอมตะธรรมอีกไอเวน
ก็ต่อให้นักปราชญ์แบบพุทธทาสนะ คำพูดพวกนั้นน่ะต่อให้ตีความหมายมาเป็นภาษาไทยนะไอ้สุญญตาสุญโยอะไรพวกเนี้ย มันว่างเปล่าแต่มันว่างเปล่าจากความหมายของความเป็นตัวตนแต่ถ้ามึงไม่เห็นพวกเนี้ยมึงก็จำเอาไอ้คำพูดพวกนั้นอยู่ดี
แล้วก็ไปแปลงแล้วก็ไปงอกต่อ
ใช่แล้วก็แปลว่ามองโลกเป็นของว่างไง
ค่ะ
มันคนละเรื่องกันเลย
มันก็ออกนอกทางหมดอ่ะ
ค่ะ
เออ
มันไม่เกิดมรรคมาการเห็นถูกไง
เพราะงอกตามความคิดของคนที่ตีความ
ไม่เกิดไอ้ สมาธิฐิใช่ไหมการเห็นถูก
มันเป็นความเห็ นทางเดียวมันไม่ใช่ความเห็นที่ สิ่งที่คนชี้บอกว่าเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คือหลวงพ่อพุทธทาสใช้ปัญญาทางความคิดความจำการ
ค่ะ
เออ
คิดวิเคราะห์จำมันเป็นปัญญาอาถามว่าดีไหมดีแต่มัน
ดี แต่คนที่มาอ่าน
ยังมีอัตตาอยู่มีตัวตนของแกอยู่
แต่คนที่มาอ่านอ่ะมันก็ตีความไปตาม
พูดง่ายๆเป็นมิจฉา
เป็นมิจฉานั่นแหละที่อาจารย์อุดมพูดนั่นเพราะมันมีอัตตาเป็นตัวกำหนดใช่ไหมมีอวิชชาอยู่เบื้องหลังอยู่มันเลยเป็นมิจฉา
เออ
ค่ะ
มันไม่สามารถเกิด สัมมาทิฏฐิได้คือการเห็นถูกเห็นด้วยอริยมรรคมีองค์แปดเห็นด้วยมรรคญาณ
ไม่งั้นไม่ทำขยะออกมาขนาดนั้นหรอกแล้วคนแม่งก็เห็นแบบนั้นผิดอ่ะ
ไม่ ถ้าเขาเห็นจริงเขาจะไม่เขียนออกมาอย่างนั้นแล้วคนที่ไม่เห็นมันก็จะตีความไปตามความคิดตัวเอง
ก็คน
ก็อ่านอย่างนั้นอะคนไม่รู้อ่ะ
ก็ผมบอกว่าถ้าปัญญามาก่อนสัญญาใช่ไหมมึงพูด
เออ
เออ
อะไรมากูเห็นแล้ว
เออเออเออ
กูรับรู้ก่อนอยู่แล้ว
ใช่ แต่ไอ้คนไม่รู้มันอ่านมันก็พยายามคิดมันเป็นยังไงวะเป็นยังไงก็งอกความคิดตีความไป
ปัญญากูมาก่อน ตีความหมายกันไปต่างๆนานา
แล้วพอตีเก่งก็มาเป็นเล่ม
มันก็เป็นปัญญาอยู่ในระดับสัญญาไหมมันมีตัวตนมีอวิชชาเป็นตัวกำหนดอยู่อ่ะ
ค่ะ นี่ไง
มันก็เป็นมิจฉาอยู่อ่ะ
ของวัดธรรมกายอ่ะ
ยังเห็นผิดอยู่อ่ะ
คนที่ว่าเพื่อนฉลาดคือหลวงพ่อทัตตะเนาะที่รองหลวงพ่อธรรมะนะ นั่นก็เขียนตำราออกมาเพราะเป็น
เอาฉลาดทำความคิดเนาะพวกเนี้ย
ค่ะนั่นแหละเป็นฉลาด
คือมันเอาไว้ใช้ทางโลกอย่างนั้นน่ะ
นั่นแหละ
มันไม่สามารถ
ฉลาดเป็นความจำดี
เห็นความเป็นอนัตตาที่แท้จริงได้ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
มันก็เลยยังยึดมั่นถือมั่นอะไรบางอย่างอยู่อ่ะ ยึดมั่นในความรู้ตรงนั้นน่ะความจำตรงนั้นอยู่ความเชื่อตรงนั้นอยู่ใช่ไหม
อ่า ค่ะ
มันก็เลยเชื่อว่า
แล้วก็อยากเผยแพร่
มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามภาษาที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาน่ะที่เขียนขึ้นมาน่ะ
แล้วก็อยากเผยแพร่แล้วก็เขียน
แล้วหลวงพ่อพุทธทาสแกก็เชื่อในสิ่งที่แกเขียนขึ้นมาคิดวิเคราะห์จำอ่ะ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
แกก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาก็เลยยกว่าแกเป็นปราชญ์
ให้เป็นมรดกโลกให้เป็นมรดกโลก เขียนตำรา ค่ะ
เพราะแกก็ไม่ แกก็ย้อนแย้งกับการปฏิบัติแกไม่เอาการปฏิบัติไงเพราะว่ามันไม่ใช่ทางใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แกก็อ้างว่ามันเป็นหลักของปัญญาใช่ไหมแต่ปัญญาของแกที่
เขียน ค่ะก็เขียน
ไอ้ก็ยึดของหลักของปัญญาไง
แกอธิบายมา
แล้วมึงมีปัญญาบอกคนอื่นไหมล่ะถ้ามึงมีปัญญาบอกคนอื่นแบบอย่างนั้นเออมึงปัญญาแบบนั้นนะมึงบอกมันปรุงแต่งกันอยู่อย่างนั้น
ใช่ เหมือนพุทธเจ้าใช่ไหมพุทธเจ้าไม่เคยเขียนตำราไง
เออ
ไม่
พุทธเจ้าพูดตรงในขณะนั้นเลย พูดให้เห็นชี้เห็นในขณะให้เกิดสัมมาทิฏฐิในขณะนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ให้เกิดมรรคญาณตรงนั้นเลย
แล้วก็ตรงสั้นตรงนั้นเลย
ก็เหมือนผมเนี่ย ผมไม่เคยเขียนตำราอะไร ให้คนไปนั่งอ่านไปซื้อไปอ่านอะไร
และคนจำ
มันเป็นความจำมันไปสร้างความจำสร้างความรู้ตุดต่อมแห่งผู้รู้ล่ะมึงไปสร้างผู้รู้ขึ้นมาเนี่ย
เหมือนคนมารุ่นแรกๆอะเตรียมสมุดปากกามาเตรียมจดอะ
นั่นแหละ
ทำไมสมัยนั้นใครไปเอาคำพูดไปใช้วะรัดสั้นตรง
เออ
คือมันไม่มีรัดสั้นตรง
ใช่
มันไม่ได้รัดพอคนบอกรัดนะมันเหมือนกับแบบโฆษณาหรือว่าแบบ
ใช่
หลอกขายอะ
ใช่
แล้วแต่ละคนมันจะรัดสั้นตรงหาแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกันสักอย่าง
ถูก ง่ายนิดเดียวนิพพานง่ายนิดเดียวหัวข้อลัดสั้นตรงเนี่ยทางลัดมึงไม่มีทางลัดหรอกไอ้ปัญญาอ่อน
ไม่เห็น
พุทธเจ้าไม่เคยบอกทางลัดพุทธเจ้าก็มีแต่บอกมรรคญาณสอนไปตาม
มัน
ที่
มักแปด
ธรรมจักรอะไรนะ
ค่ะ
เนี่ยพระเจ้าพูดเรื่องความไม่เที่ยงอยู่เสมอนะอนิจจังอนิจจังแต่พวกสาวกเนี่ยเลยอนัตตาเป็นมีไม่เกิดไม่ตายจิตเดิมแท้เหนือการเวียนว่ายแต่ต้นธาตุต้นธรรมจิตบริสุทธิ์
ใช่ ไม่พวกเนี้ยมันพูดไม่ได้พอมันพูดไม่ได้อะมันก็ต้องหาอะไรล่อไปเรื่อยล่อไปเรื่อยแล้วมึงไม่เห็นตัวมึงเองเหรอมึงเอาอะไรไปล่อเขานั่นน่ะ
ค่ะ
มึงก็หลงอยู่นั่นแหละ
เออ
หลงแบบมโนไปต่อไปเสริมเติมแต่งไป
ค่ะ
จนไปอวดอ้างว่าเนี่ยผลเกิดผลตายที่ว่าอะไรจิตอมตะ จิตไอ้บ้านเดิมกลับบ้านเดิม
ค่ะ
นิพพานจิต นิพพาน คือผลเกิดผลตายอ้าวมึงไปแล้วเนี่ยทีนี้มันตันต่อแล้วนั่นไปต่อไม่ได้นะตรงนั้นน่ะ แล้วจะทำยังไงไปนิพพานแล้ว
เออแล้วจะไป
แล้วจะกลับมาเวียนว่ายไม่เวียนว่ายตายเกิดเพราะไปนิพพานแล้ว
หาเส้นทาง เออ
มันยังมีที่ไปนิพพานมันยังมีความเชื่อชนิดนี้สอนกันอยู่ผมบอกพระเจ้าท่านสอนเนี่ยออกมันเป็นอนัตตามันไม่เที่ยงออกจากความเชื่อความจำทั้งหมดแล้วแค่อาศัยมันมึงมีปัญญาอยู่แล้วตรงเนี้ย เพราะมึงจำอยู่อ่ะมึงก็ได้รู้ไปเรื่อยนั่นน่ะตุดต่อมเป็นผู้รู้น่ะ
มันย้
รู้ไปไม่มีวันจบสิ้น
อนแย้งด้วยแล้วเอาตำรามานะเนี่ยกฎของธรรมชาติไตรลักษณ์เอาแล้วพอมึงมีตรงนั้นมึงก็อยู่เหนือกฎธรรมชาติอีกเหรอ
แล้ว ย้อนไม่ย้อนก็บอกว่า พอรู้ไปเรื่อยๆสุดท้ายของความรู้ก็คือความว่างไง ความว่างมันรู้ไปจนหมดแล้วมันจะทำมันก็ว่างไงเฉยไงแล้วก็ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสมมุติเป็นอะไรเอาก็สร้าง ความรู้อยู่เรื่อยอ่ะ กลายเป็นตัวว่างอ่ะคือตัวจริงนั่นแหละอัตมันอ่ะ
อืม
มันเชื่ออยู่ แล้วก็ปรุงแต่งไปความว่างว่างไม่พอนะ มีจิตใสๆอีกอ่ะปรุงไปอีก ไอ้ที่เข้าใจอย่างนี้ล่ะ
ใช่เลย
ธาตุรู้อีก
จะปรุงแต่ง
มีธาตุรู้อีกธาตุรู้ไม่เกิดไม่ดับอีกอ้าววิญญาณธาตุไม่เกิดไม่ตายอีกมีไม่เกิดไม่ตายอีก แสดงว่าเป็นอมตะ นึกออกไหม
แล้วแต่
เอาถ้ามันมีอยู่อ่ะมันก็ไม่ใช่อนัตตามันก็ย้อนแย้งกับคำของพุทธเจ้าสิคือไม่ใช่ตัวตน มันไม่เที่ยง
ต่อ ไอ้เรื่องนี้ต่อให้ไม่ให้คำพุทธเจ้านะมันก็เป็นกฎที่มันมีอยู่แล้วด้วยตายตัวตลอดเลยแม่งยังไงก็
ถู ก แต่พุทธเจ้าท่านมายืนยัน
เออ
ชัดเจนเฉยๆ
ใช่
เนี่ยสาวกทั้งหลายอ่ะที่มันออกนอกทางพุทธเจ้าที่มันไม่ได้เตือนดังอริยมรรคมีองค์แปดไม่เคยถูกสอนธรรมาทิฏฐิ ผมเนี่ยมีโอกาสผมจะทำเรื่องพวกนี้สัมมาทิฏฐิ
ไอ้แล้วเรื่องพวกนี้เหมือนที่อาจารย์บอกว่าทุกคนรับรู้ได้เหมือนกันหมดไม่ใช่ว่าแม่งคนหนึ่งรับรู้อีกคนหนึ่งเสือกไม่รู้กับไอ้คนนี้มึงเอาอะไรมาพูดกันวะ
ใช่
ก็ไงของอันเนี้ยมันก็รับรู้กันได้หมด
ใช่ก็เหมือนอย่างเนี้ยพอมึงรู้แล้วมึงรู้เหมือนกันหมดเลย รับรู้ได้ทุกคนใช่ไหม
เออไม่ใช่ว่าเห็นแสงเห็นพลังงานเห็นบ้าอะไรใครจะไปรับรู้กับมึง
แล้วก็ไปหลงคำว่าอิสระ
ค่ะ
เนี่ยอิสระเอ้ยปล่อยวางทุกอย่างไม่ยึดอะไรสักหมดอิสระ เข้าสู่ความเป็นอิสระที่แท้จริงส้นตีนนี่ มันไม่มีอิสระที่แท้จริงไอ้เหี้ยมึงไม่มีเคยมีอิสระอะไรกูก็รู้ทุกอย่างอะไรกระทบกูก็เห็นรับรู้หมดเลยพวกมึงเอาบ้าแล้ว กูใช้ชื่อคำว่าอิสระพวกมึงเอาไปแปลหมดเลย
เออใช่เป็น
อิสระจากความคิดอิสระจากความรู้สึกถุยกูด่ามึงหน่อยสิ
ให้อิสระเลย
เดี๋ยวกูมีดไปจิ้มมึงหน่อยสิมึงไม่เคยมีอิสระอยู่จริงๆหรอก
ก็ต้องมีเตียวกันเขายืนมองหน้าด่าอย่างเงี้ยแต่เขาด่าคนข้างหลังอะไอ้นี่โกรธแทนผมด่ากูทำไมวะนะวงอยู่แล้วนะ
พวกมึงอะบ้าความเป็นอิสระ อิสระจากความคิดความจำอิสระจากขันธ์ห้าว่ะ อิสระพ่อมึงเนี่ยกูเห็นมึงนั่งแดกข้าวอยู่ไอ้เหี้ย ถ้ามึงอิสระจริงไม่ต้องแดกข้าวหรอก
ใช่
ไอ้ชาติหมา จบ